เบรกหางเนี่ยถ้าหลุดปุ๊บจะล็อกเลย มันเป็นอัตโนมัติครับ ถ้ามีสายลมหลุดหรือคอหลุดเนี่ย พอล็อกปุ๊บ ทีนี้มันเหวี่ยงกำลังรถวิ่งมานะครับมันเหวี่ยงตรงนั้นมันมีหลุมด้วยนิดนึง ล้อข้างหนึ่งตกหลุมมันก็เหวี่ยงเหวี่ยงไปก็แกก็มาทิ่มเข้ามุมตรงที่ น้องเขายืนอยู่ ซึ่งรถผมก็ไม่ได้เป็นไรเลย แค่ไฟแตก2ดวง แต่รถคันนั้นดูไม่ได้ จนเจ้าหน้าที่ก็ถามผมว่ารอดมาได้ยังไงผมก็งงเหมือนกันนะ
ยามบ่ายของวันอาทิตย์ที่1ที่ผ่านมา ขณะที่คุณจรรยงค์ พยุงญาติ ผู้นำบุญจากจังหวัดอ่างทองขับรถกลับจากการไปทำบุญบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือนที่วัดพระธรรมกาย ได้ขับรถไปบนถนนทางหลวงหมายเลข 345 ได้ประสบกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ขณะที่ขับรถสวนกับรถพ่วงขนาดใหญ่ เหล็กพ่วงท้ายเกิดขาด พุ่งเข้ามาชนรถกระบะของคุณจรรยงค์อย่างแรง
คือรถที่วิ่งวันนั้นที่ผมวิ่งไปนะ ผมจะไปทาง บางบัวทอง แล้วรถนี่เขาจะมาบางปะอินฮะ ก็ลักษณะวิ่งเป็นเลน สวนกันฮะแต่ละถนนช่วงนั้นมันเป็นถนนซ่อมใหม่เลยนะรถก็ยังวิ่งกันดูแล้วดูยังมีฝุ่นมีอะไรอยู่ด้วยฮะ แล้วพอ ผมวิ่งตามตูดรถคันนั้นผมไม่ทราบว่าเป็นรถบรรทุกเปล่านะมันบังผมหน่อยอะ พอรถคันนั้นเลยไปแล้ว ผมก็สังเกตว่ามัน มีรถพ่วงมานะมีเหล็กยาวๆ แล้วมันก็วิ่ง พลับมาที่หน้ารถผมเลยคิดว่า มัน ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะไปชนรถผมนะ นี่พอเสียงดัง รถผมอยู่ดีก็ มันเสียงดังคลุกคลักคลุกคลักมันไปไม่ได้เลยมันหยุดอยู่กับที่เลยฮะ ช่วงนั้นรถผมยังอยู่เกียร์5นะฮะ
พอขับออกจากแยกบางคูวัดมาได้ประมาณสัก2 กิโลเศษ ลูกพ่วงผมได้หลุดแบบโดยที่ไม่รู้ผมไม่รู้ตัวเลย ตอนพอหลุดปุ๊บนี่นะครับ พอหลุดนี่ผมก็เริ่มพยุงตัวแม่แล้วครับเพราะตัวแม่นี่จะเบรกไม่มีแล้ว พอสายไฟสายลมอะไรขาดหมดประมาณนี้ พอพยุงตัวแม่มาได้ประมาณสักไม่ถึงเสี้ยววินาทีก็ได้ยินเสียงตึมอย่างเงี้ย รู้แล้วว่า ยังไงก็มีอุบัติเหตุแน่นอนเกิดการชนกระแทกแน่นอน แต่พอลงจากรถมาดูหันไปดูแล้วทีนึงมันเละมากเลยมันดูไม่ได้เลยก็คิดว่ามีคนต้องอย่างน้อยต้องตายแล้ว
คือตอนนั้นนะผมรู้สึกมันแวบๆนะแต่มันเตรียมตัวอะไรไม่ทันเลยมันหลบไม่ได้เลยรถเพราะรถผมตามตูดเข้าไปนะพอโผล่ไปก็เจออันนี้เลยฮะ พอเปรี้ยงเข้ามาผมก็จับพวงมาลัยนั่นเลยฮะ แล้วรถรู้สึกมันจะหันกลับแล้วเสียงดังโครมครั้งครั้งอะไรผมก็ ไม่ได้ยินชัดเจนแต่มันก็ไม่ค่อยดังมากนะ แต่ว่ารู้สึกเสียงเพลงกระจกมันแตกฮะ แล้วพอรถหยุดแล้วผมก็เปิดประตูมันก็เปิดได้นะประตูไม่ล็อกออกมา ผมก็ดูโอ้โหนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยแรกผมอยู่ในรถผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์ไอ้ข้างนอกเป็นยังไงแต่มาดูข้างนอกรถโอ้โหมันหมดเลยครับ แล้วผมก็มาดูที่หน้ารถ เอ๊ะนี่มันเสียบ ตรงนั้นพอดีตรงข้างๆที่ผมนั่งตรงข้ามที่ผมนั่งพอดีนะ แต่พอเอิญไปดูเอ๊ะมีรูปหลวงปู่อยู่นี่ ผมก็เลยรู้สึก คิดถึงหลวงปู่ทันทีเลยนะ
รู้ว่าที่หน้ากระจกรถของพ่อเนี่ยก็มีหลวงปู่ นะคะมีหลวงปู่แล้วก็มีธงหลวงปู่อีกอันนึงอยู่ตรงที่ บังแดดนะคะอยู่ตรงข้างบนนะเป็นรูปหลวงปู่คือรถเราจะมีหลวงปู่แล้วก็รู้ว่าพ่อเนี่ยพกเหรียญอยู่ประจำไม่ว่าจะไปไหนไปซื้อของซื้ออะไรพ่อจะพกเหรียญใส่กระเป๋าเป็นเหรียญจักแก้วเหรียญหลวงปู่เหรียญอะไรเขาจะพกของเขาอยู่ประจำอยู่แล้วเวลาเขาไปซื้อของไม่ได้ของอะไรเงี้ยพ่อก็จะบอกหลวงปู่ แต่วันนั้นพอเห็นสภาพรถแบบตกใจนะคะมันคือรอดมาได้ยังไงแล้วมีความรู้สึกว่ากระจกในรถแตกหมดแม้แต่กระจกกลางที่มองด้านหลังข้างหลังรถที่มาด้านหลังเนี่ยนะคะก็ยังร่วงมาซึ่งอยู่ในรถก็ยังร่วงแต่ทำไมบานนี้ถึงไม่แตก เพราะธรรมดาเนี่ยกระจกเนี่ยคือถ้าโดนหินหรือโดนอะไรคือมันต้องร้าวมันต้องอะไรหลังคาก็ยุบลงมาแต่ทำไมบานนี้ไม่แตกเลยมีความรู้สึกว่าโอ้โห หลวงปู่นี่ท่านแบบว่าช่วยครอบครัวเราตรงนี้คือถือว่าเป็นบุญของครอบครัวอย่างมากๆเลย
มันเฉียดตรงเรียกว่าถ้ามันสูงไปสักหน่อยมันก็เข้าตรงไอ้ที่นี่ผมเลยคอผมอาจจะขาดก็ได้ฮะ ตอนนี้รู้สึกมันคูดไปตามขอบไอ้ประตูนะ ถ้ามันสูงมาอีกหน่อยมันเข้ากระจกมันก็เข้าตัวผมเลยฮะ
รอยแรงกระแทกระหว่างรถบรรทุก10 ล้อเนี่ย กับรถกระบะวิ่งมาเต็มที่วิ่งสวนกันเนี่ย น้องเขาเรียกว่าประสานงากันนะครับ แต่แกก็ไม่ได้เป็นไรเลยแค่เจ็บข้อมือนิดหน่อย ผมก็ยังตกใจผมก็ยังไม่อยากเชื่ออะไรวะนะไปยกมือไหว้แกที่โรงพัก
มันมีแรงกระชากแล้วตอนนี้มันเสียงดังคลองแทงคลองแทงแต่ผมรู้สึกว่าผมนั่งนั้นผมไม่ได้มันไม่มีอะไรมากระทบตัวผมเลย มันเหมือนมีอะไรมันครอบอยู่ที่ตัวผมมันไม่มีอะไรมา นั่นเลย ผมก็คิดว่าเอ๊ะผมรอดมาได้แล้วคนมาดูเขามามุงดูเขาบอกโอ้โหลุงมีพระอะไรดีนะพกพระอะไร เขาบอกว่า ลุงนี่รอดมันได้ยังไงเนี่ยเขาว่างั้น ผมก็บอกผมไม่มีพระอะไรดีครับผมมีพระของวัดธรรมกาย ก็รู้สึกมันไม่มีอะไรนะผมดูแล้วที่ตัวผมเนี่ยไม่มีอะไรเลยมีแต่ผมว่าอาบน้ำตอนมาอาบน้ำนะอ้าวมันมีแสบๆตรงนี้มาดูอ้าวมันมีตรงนี้หน่อย นี่นะ ผมก็โอ้โหรู้สึกปลื้มมากเลยเห็น เรียกว่าขนหัวลุกเลยเนี่ย <laughs> พอพูดถึงบารมีหลวงปู่นะ ขนหัวลุกเลยโอ้โห
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้คุณจรรยงค์เชื่อมั่นศรัทธาในอานุภาพของหลวงปู่วัดปากน้ำเป็นอย่างมาก บุญญาภินิหารที่ได้ประสบกับตนเอง ยิ่งเตือนย้ำให้ดำเนินชีวิตอยู่ในความไม่ประมาท ตั้งใจสั่งสมบุญทุกบุญให้เต็มที่ ขอตามติดและติดตามไปสร้างบารมีร่วมกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม